ใดๆ เล่นเกม ใครแพ้โดนทำโทษจ้า เอ็นดูอ่ะ ทุกคน เอ็นดูความเปลี่ยนกางเกงกันกับพี่ป๊อปธนดล อืม ผู้ชายเนาะเขาจะทำยังไงก็ได้อ่ะ มันมันไม่น่าเกลียดอ่ะ เออสำหรับบุ๋มนะสำหรับบุ๋มนะ อันนี้แล้วก็จะบอกว่าก็ไม่ได้ชอบนะคะ ไม่ได้ชอบอะไรชอบ ไม่ได้ชอบดูอะไรประเภทแบบนี้ แต่ว่าดูรวมๆมันก็ไม่ได้ได้น่าเกลียดอะไรมากเนาะอืมเขาก็รู้แหละ ผู้ชายสำหรับเขาเนาะใครก็อย่างว่าแหละ คนชอบกับคนไม่ชอบ คนไม่ชอบทำไม่ดียังไงเขาก็ไม่ชอบเขาก็ว่าอยู่ดี แต่ก็ช่างเหอะไม่ใส่ใจ คือ ถ้าเรามองข้ามมองอะไรไป มันก็ไม่มีอะไร สนุกสนานอ่ะ ทุกคนเล่นเกมกัน วันนี้สนุกมาก สนุกจริงๆ คือแบบเล่นกันอะไรกันโดนแกล้ง แกล้งกันมั่งอะไรกันมั่ง อืม มันเป็นอะไรที่สนุกสนาน คือเอาจริงไม่รู้จะฟังใครก่อนดีอ่ะ ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีนั่นแหละ แยกประสาทเอา feel นั้นนะ แต่ก็สนุกสนุกสนุก
เริ่มจากโรเบิร์ตนะคะ อ่ะคำแรกคือ
เป็นเม็ด
ทางนู้นเหรอ
อ่ะ
อ้าว
สีขาว
มีเยอะ
เป็นเม็ดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยจะนับได้อีก
อ่ะโอ๊ตเร็วห้ามให้เขารู้ว่าเราคือ spy นะคะ ต้อง
กลม
กลม
เปรี้ยว
เปรี้ยว อ่ะต่อไปเบิร์ดอีกรอบนึงค่ะ เบิร์ดมา
เป็นถุง
เป็นถุง
ทหารถือปืน
หลายกิโล
หลายกิโล
เฮ้ยนี่ไหมเค็ม
เค็ม
นี่ก็รู้แล้ว
อ่าอ่าพร้อมแล้ว พร้อมแล้วมองหน้ากันก่อนให้มองตากันก่อน ให้มองตากันก่อน ให้มองตากันก่อน พร้อมแล้ว ใครคือ spy ชี้ค่ะ
อะไร
ชี้สงสัยใคร สงสัยใคร
งงยังงงดิ
ทำอะไรมา
แป๊บนึงชี้ชี้ดิชี้ใคร
อ่าโอ๊ตนะอ่าเปิดเปิดคำของพี่เลย เปิดคำของพี่เลยคำได้คำว่าอะไรอ่านด้วย อ่านใจไหมด้วย
เกลือครับ
เกลืออันนี้
นี่แหละน้ำปลา
ฮะ
เอาเชี่ยแล้วเกลือเหี้ยอะไรเปรี้ยว
โดนดิพี่ออฟดิ
เพราะผมมาผมกลมผมกลมพี่พี่พี่เกลือเปรี้ยว
พี่โดน พี่พูดก็ไม่ตรงกับไอ้ไอ้คำถาม
พี่เรียบร้อยเลย
ตัวเองอะ
จริงแกมาเดี๋ยวได้ถูกมือ
ไป
ไอ้เหี้ยเกลือเปรี้ยว
เนาะ
ไอ้น้อง
ทำไมไม่บอกว่ามีรสชาติ
ผมมารู้แล้วผมเป็นเป็นต่อไปผมรู้อยู่แล้ว
อ่ะก๊อตได้คำว่าอะไรคะก๊อตได้คำว่าอะไร
เกลือครับ
อ่ะเกลือ
เกียร์ครับ
อ่ะเกลือ
เปรี้ยว
เกลือเกลือ
อะไรนะปลา แล้วเปรี้ยว
ป่าเปรี้ยวได้ไงวะ
นี่เราแก้
อันเนี้ย
เนี่ย
อันเนี้ยพูดพูดไม่ตรงกับไอ้ตัวเองอะ
คนแพ้คนแพ้อันนี้ชนะทั้งหมดงั้นปรบมือให้พี่ออฟแพ้ค่ะ
ใจนะใจแดงไปทำอะไรมาเนี่ย
โอเค ไป มา อีกรอบหนึ่งไหม
ตบมือให้เรา
อ่ะแล้วเพชรไปไหนต่อ
เอ็กชอบเอ็กชอบเอ็กชอบ เอาไอ้เอ็กก๊อฟก็อยากเล่นอีกรอบหนึ่งเอาเกี่ยว
อ่ะก๊อฟ
มามามาอ่ะทำโทษค่ะทำโทษมามา
เอาไปพี่เอาไป
ทำอะไรโทษไหน
มาทีมแรก อ่าทีมแรกนะคะ ทีมที่เล่นกับพี่ป๊อปอยู่ไหนเอ่ยมามาทีมที่เล่นพี่ป๊อปเรียงหน้ากระดาน อ่าเรียงหนึ่งครับเรียงหนึ่ง
ถอดเสื้อหนากระดาษเรื่องนึงหนากระดาษเรื่องนึงเลย
มีกางเกงมาเปลี่ยนหรือเปล่า
เอาเดี๋ยวเขาเมียบคิดว่ากูเป็นรถดอกเอาทหารเก่าแหมล็อกมึงไงโอ้ที่ขั้นตอนเนี่ย เอากูอาบน้ำสิมึงว่ากูอาบน้ำ เดี๋ยวจะลงอ่านนี่จะลงล่างนี่
ช่วงนี้เป็นช่วงทำโทษนะคะหลังจากทำโทษเสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสนออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมตอนนี้มีคน
ขั้นไหนเนี่ยเขาเพิ่งดูอ๋อเนาะนี่เราเราเดี๋ยวมามองฮะ
ฝากไว้ อ่ะ
ได้หมดนะเอาส่งตัวแทนถือว่าเป็นบอลถือว่าขันตามหาหน่อยดิขันตามหา
ไม่ไม่ไม่ให้ให้พี่ย่ามาทำเป็นเพื่อนแดนบีมดีกว่าเพราะว่าพี่ออฟเขาโดนคนเดียวเอารอบต่อไปเออ อ่าเฟสสองดีกว่าเฟสสองเพราะว่าให้พี่ออฟโดนคนเดียวมันไม่ยุติธรรมไง
เอาเอาเอา ข้างข้างข้างมา เสือดิถอดดิถอดดิ
โอ้ย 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 โอ้ย
อ่ะอ่ะเอาเลยอ่ะพวกผมสิบเอ็ดขั้นตอนครับผม อ่ะผมแพ้พี่ป๊อปครับเลยนะเออเออเอาสู้ดิ
ตอนนี้ท่าน
เสื้อดิเสื้อ
ท่านที่กำลัง
ถอดถอดถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
อ่า
สะใจ
ตอนนี้หลายหลายตอนนี้ เอฟ ซี หลายคนกำลังบันทึกหน้าจอบันทึกหน้าจอ
มามามาอ่ะผมแพ้พี่ป๊อปครับเลย
อ่า cap cap cap
ท่าท่าท่าไหนท่าไหนบ้างเนี่ย เฮ้ยมึงเป็นเพลงไหนมึงให้เราหลอนอยู่
อ่านับหนึ่งสองสามแล้วพุ่งเลย
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้เราดอกนี่อ้วนจังครับ
เอาเริ่มนี่เริ่มนี่เริ่มนี่เดี๋ยวมันไกลไปเริ่มนี่มา
เอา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 พี่ไปดู
ไม่หรอกไอ้พวกนี้ เอามาแยกกันแยกกันแยกกัน
นี่กันอยู่ด้วยกัน
ไอ้โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตพี่ขออีกถังหนึ่ง น้ำแข็งอีกถังนึงมา
โอ้เร็วเร็ว
เอาไม่อยากทำทัวร์ซะเบียร์ เมียเมียลงไป
ทำเมียได้ป่ะ
เมียลงไปเลย ลงไป
กลัวเป็นรับดอก
โอ๊ตเร็วโอ๊ตเร็วโอ๊ตเร็ว เดี๋ยวยืนมันเจ๊งไงเออโอ้ย
อ่าช่วงสุดท้ายแล้วถ้า
มามามาน้ำมาน้ำมาน้ำมา
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตสาม
ขอบคุณมากขอบคุณมากมานี่มานี่มานี่
เออ
เออ
นี่บอสนะโอ๊ตนี่บอสนะ
แขกแขกมึงไม่มีสิทธิ์มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึงให้ เอฟ ซี อ่านหน้าจอแป๊บนึงเอาแป๊บนึงเออ
บังคับแคปบังคับแคป
อ่า cap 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 cap
ลงพื้นเลย
ให้ให้รอ
สองหนึ่งไป
ให้
เอาดีนี่เอาข้อดีครับข้อดี มาลงมา
เฮ้ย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 
เริ่มไปเริ่มไป
อ่าต่อไป อ่าต่อไปพี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟมา
ถ้ากูเล่นเกมอีหยัง
เฮ้ย
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
ออฟแพ้ปะเดี๋ยวออฟแพ้คนเดียวทั้งหมดทีป่ะหรือว่าไงออฟชนะแล้วทั้งหมดทั้งหมดทั้งมีป่ะ
อ่าพี่
เนาะ เหมือนกันนี่แหละเนาะเออ
เฮ้ยไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ให้เขาถามเพื่อนเขาว่าเพื่อนเขาจะยอมหรือเปล่า ให้เรียกเพื่อนได้หนึ่งคนให้เรียกเพื่อน
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไป
อนุญาตให้เรียกเพื่อนได้หนึ่งคนมาช่วยอ่ะ เร็วๆพี่ออฟ แซกแซก
มามามาพี่มา แซ็กนะ
อ่ะอ่ะพี่ออฟคนเดียวพี่ออฟคนเดียวอ่ะลงลง อ่ะ เร็วๆก่อนเราจะปิด stream ไลฟ์นะคะวันนี้คนสุดท้าย
เดี๋ยวเอางี้งี้
อ่ะ อะไร
เอางี้ถือว่า ให้แกเลือกได้เพราะแกคนดู
อ่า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 
พี่จะเลือกใครสักคนเอานี้ต้องถ้าแกเลือกก็ต้องเล่นตามเกมไปนะ
อ่า ถ้าพี่ออฟพี่ออฟดูหน้าก่อนถ้าเป็นกอยก่อนอ่ะเลือกเลยเลือกเลย
เอาเลือกใคร
ใครก็ได้
โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตแล้วบอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปเลย
เดี๋ยว
โอ๊ตมา
เฮ้ย กูสงสารน้องกูจังวะ
ไอ้โอ๊ตใช่ไหมเอาโอ๊ตมาโอ๊ตมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แม่ง บ้าบักยะเสยมา
พี่พี่สงสารน้องพี่เว้ย
ไม่ไม่บางครั้งอาจจะรักกันมากไงความรักที่พี่มอบให้น้อง
ไอ้เหี้ยผมว่าจะไม่รอดหรอ
อ่าเดี๋ยว ถอดเสื้อไหมน้องถอดเสื้อไหมถอดเสื้อไหม ถอดเสื้อไหมถอดเสื้อไหม
ถอดเสื้อถอดเสื้อเดี๋ยวมันเปียก เขาถอดกันหมดอ่ะถอดดิ
โอ้ โอ้ย มามาโอ๊ตมา อ่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวทำเวลา
ไอ้โอ๊ตไม่ถอดเสื้อ
โอ๊ตถอดเสื้อดิ
จะบอกนะว่าเปิดฝาเบากันดิ ให้ไปให้ไป
ไอ้ว่าถอด
โซดารถค่อยเหรอ
ไปพร้อมกันทำไปก่อนทำก่อน ติดกันไปติดกันติดกัน
อ่ะเราฟังสัญญาณเราฟังสัญญาณจากบอสอ่ะบอสส่งสัญญาณนะ
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงไม่เอาไม่เอาอย่าไปแกล้งเขาดิ
อ่ะบอสส่งสัญญาณครับ
สองไป
ไป ไป
ผ่านมา
ไปเร็วเร็วเร็ว
ขอแก้ว
มาบอสมาปิดไลฟ์อ่า อ่า มามาทุกคนมาปิดไลฟ์กันมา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  มาพี่ป๊อปมาปิดไลฟ์ครับมา อ่ะหยิบไมค์คนละเลยครับ
มาอยู่มาอยู่ไหม
อ่ะหยิบไมค์เลยระวังน้ำมีใครเปียกน้ำไหม
ทุกคนทุกคน wristband wristband wristband
มามา wristband เข้ามาก๊อฟ
สีเด็ดเลย
เอ็กมาลูกมา เดี๋ยว ในนี้ใครคือผู้ชนะก่อนใคร
ไม่มีใครชนะสักคน
อ่าอ่ายืนโอ๊ตโอ๊ตระบบเข้าด้วยไหมโอ๊ตมาโอ๊ตระบบมามามาเข้ามาเข้า
ครับทุกคนครับ
ตัวแทนระบบมา
ก็วันนี้ก็จบสวยมากนะครับก็ทุกคนมีความสุขนี่ดูอย่างพี่พี่ออฟไปยิ้มแย้ม นะครับ ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและมีรอยยิ้มไปกับพวกเรา Wristband แล้วก็รวมถึงทุกคนในทีดีลิสนะครับ
ครับผม
คุณจากใจครับที่ทุกคนซื้อบัตรมาหวังว่าราคาหกสิบเก้าบาทคิดว่าก็น่าจะคุ้มเนาะพี่เนาะเออก็น่าจะทุกคนเออ
ใช่ตอนนี้น่าจะสองพันกว่า
ใช่ครับคุ้มครับผม
สองพัน
จริงๆแล้วเขาเขาให้เรางดใช้เสียงแล้วนะแต่ว่าเรากลัวทุกคนไม่เต็มอิ่มก็เลยอ่ะเล่นเล่นเล่นไปให้จบเลยอะไรอย่างงี้นะครับก็ขอบคุณจากใจขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับจากผมไอซีนะครับ
ใช่ใช่
ไว้มีโอกาส อี พี สาม มารอดูกันว่าเราจะไปเล่นอะไรเราจะไปที่ไหนนะครับก็ เดี๋ยวรอชมรอซื้อบัตรได้เลยครับไม่ทำให้ทุกคน
มามามาไปด้วยกัน
<laughs>